สร้างเนื้อสร้างตัวครับเก็บหอมรอมริบมาด้วยกัน จนกลายเป็นความสำเร็จในชีวิตที่ภาคภูมิใจ ผมจึงขอเชิญทุกท่านแสดงออกถึงความยินดีกับครอบครัวพรหมมาด้วยเสียงปรบมือดังๆให้กับบ้านพรหมมาด้วยครับผม สวยงามมากๆเลยนะฮะ ในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญเจ้าของบ้านคุณเกียรติศักดิ์คุณวาสนาพรหมมาพร้อมลูกสาวคนสวยขึ้นบนเวทีครับเสียงปรบมือดังๆครับผม บ้านจะสมบูรณ์แบบได้ก็ต่อเมื่อครบอย่างนี้แต่ยังไม่ถึงร้อยถ้าร้อยก็คงจะมีลูกเขยนะฮะพร้อมหลานนะฮะ ครับในโอกาสนี้ผมขอเชิญ ท่านทุกท่าน นะครับ มองมาบนเวทีครอบครัวพรหมาที่สมบูรณ์แบบ เหลือนิดเดียวคือลูกเขยและหลานเท่านั้นครับ วันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงสุด จากพ่อเมืองของเราครับท่านนายอำเภอถาวรสังขมาน ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านขึ้นกล่าวอวยพรให้กับเจ้าของบ้านและแขกดังต้อนรับท่านนายอำเภอถาวรสังขมานครับ ครับผม
ครับเรียนแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับโดยเฉพาะทาง เจ้าภาพนะคือคือคุณเกียรติศักดิ์ แล้วก็พร้อมทั้ง ตระกูลพรหมาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็น ต้องต้องถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณทางเจ้าภาพนะครับที่ได้ เชิญผมมาในวันนี้นะครับ จริงๆคุณเกียรติศักดิ์กับผมกับทีม เอาทีมช้างหวนเราเนี่ยนะพวกผมก็รู้จัก เป็นการส่วนตัวเป็นอย่างดี วันนี้ทำพยายาม ความตั้งใจ นะครับที่มองไปทางขวานะครับเราจะเห็นบ้านหลัง ใหญ่โตแล้วก็สวยงาม นะ ก็ต้อง ต้องชื่นชมนะครับต้องชมเลยแล้วก็ ในความที่ ตั้งใจ คุณเกียรติศักดิ์เนี่ยตั้งใจ สร้างครอบครัววันนี้เราก็ได้เห็นกับตา แล้วพวกเราที่มาวันนี้ก็ส่วนหนึ่งเราก็ต้องช่วยกันชื่นชมนะครับ ที่คนคนหนึ่งเนี่ยกว่าจะสร้างบ้านหลังได้ขนาดนี้เนี่ย ต้องใช้ทั้งความพยายามความอดทน นะครับเก็บหอมรอมริบนะครับกว่าเราจะได้ ทั้งนี้ก็โดยวัตถุประสงค์หลักเลยก็คือหนึ่ง ให้มีบ้านเป็นที่ หลับที่นอน เป็นที่สร้างความอบอุ่นให้กับครอบครัว แล้วก็เป็นที่ เขาเรียกเอาไว้รับแขกเอาไว้ ให้เพื่อนฝูงให้พี่น้องได้มา ชื่นชมความสามารถของ ของตัวเองนะครับว่าเรา แม้เราจะมีอาชีพอะไรก็ช่าง นะแต่เราได้แสดงถึงว่าเราได้มีความตั้งใจที่จะดูแลครอบครัว นะก็สิ่งที่บ้านที่พวกเราเห็นหลังนี้ นะที่แรกผม ผมมาเห็นพอเข้ามาผมก็นึกว่าเอ๊ะเรามาผิดงานหรือเปล่ามางานแต่งงานหรือเปล่านะ แต่จริงก็คือมาชื่นชมบ้านนะครับ แล้วก็เนื่องในวันนี้นะครับก็ต้อง ขอกล่าวงี้ว่า ผมต้องขออนุญาตว่าอยากให้บ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่สร้างความอบอุ่น เป็นที่บ้านที่ สร้างความอยู่ดีมีสุขให้กับ คุณกิติศักดิ์พร้อมครอบครัว นะครับแล้วก็วันนี้ก็พวกเราก็มาช่วยกัน ซุกยูแล้วกันนะ สนับสนุนให้ทั้งคุณกิติศักดิ์และครอบครัว มีบ้านมีอะไรที่ อบอุ่น แล้วก็หวังว่านับตั้งแต่เดี๋ยวเราเปิด เวทีเป็นต้นไปเนี่ย พวกเราก็ช่วยกันสนุกสนานแล้วก็ ช่วยกันเป็นกำลังใจให้ เราช่วยกันส่งนะครับ คุณกิติศักดิ์พร้อมครอบครัว นะครับได้สร้างครอบครัวแล้วก็มีบ้านเรือนเป็นบ้านที่อบอุ่น แล้วก็สิ่งใดที่มัน อาจจะไม่เป็นมงคลกับชีวิตอาจจะไม่มงคลกับบ้านก็อย่ามา แผ่วผ่านบ้านบ้านหลังนี้เลยนะครับ ขอให้บ้านหลังนี้จงเป็น บ้านที่สร้างความอบอุ่นแล้วก็สร้างให้ครอบครัว จงมีแต่ความสุขความเจริญ ยิ่งยิ่งไปข้างหน้า สิ่งที่ต้องขอไว้สักสามเรื่อง นะคุณกิตติศักดิ์นะ เรื่องแรกคือหนึ่ง มีบ้านมีอะไรที่ดีๆแล้ว อย่าไปหาเพิ่มแล้วกัน นะเพราะว่า ชีวิตเรามันก็เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง เราก็มีความภูมิใจแล้วก็มีความพอใจแล้วแหละว่า เราสร้างมาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเป็น หลายๆคนก็อิจฉา เออว่าสร้างมาได้อย่างไร นอกจากสร้างมาได้แล้วเนี่ยยังทำให้ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวมีความสุข ก็ก็เป็นสิ่งที่ดีๆนะครับ ก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับกำลังใจ แล้วก็มาเป็นหลายๆอย่างให้กับครอบครัวของคุณกิติศักดิ์ให้ อยู่กันด้วยความสงบสุขอยู่ด้วยความเรียบร้อย แล้วก็เป็น ที่พึ่งแล้วก็เป็นอีกหลายๆอย่างให้กับคนที่ คิดจะจะทำแบบนี้บ้างว่าเออจะทำยังไง เราก็เราก็หวังว่าอย่างนั้นว่าครอบครัวนี้ถ้าดี มีความสุขมีความ หลายๆอย่างก็จะเป็นต้นแบบของครอบครัวอื่นๆถ้าใครยังไม่รู้ว่า เราจะสร้างครอบครัวไงก็เชิญมาปรึกษาได้นะครับนี่นี่เป็นตัวอย่างที่ดีในวันนี้ แล้วก็ได้ข่าวว่า ก็มีลูกมีเต้าที่ ที่น่ารัก แล้วก็เป็นที่ เขาเรียกอะไรไม่เป็นที่ลำบากใจแก่ครอบครัว วันนี้พวกเราก็มาแสดงความยินดีหลายๆเรื่องด้วย แล้วก็ท้ายก็ขออำนวยอวยพรนะครับให้ ครอบครัวคุณกิติศักดิ์ จงมีแต่ความสุขความเจริญ
อ่า
คิดสิ่งใดก็ให้ได้สมปรารถนาสิ่งที่ไม่ดีกับชีวิตก็อย่าได้มาแผ่วผ่านใน ในการดำรงชีวิตของครอบครัวคุณกิติศักดิ์เลย นะครับขอให้มีแต่ความเจริญและที่สำคัญก็อยู่แล้วมีความสุขครับบ้านหลังนี้ครับต้องขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ
อ่า
เป็นครับ กราบขอบคุณเจ้าเมือง เจ้าของบ้าน มีของชำร่วยให้กับท่านนายอำเภอถาวรสังขมานมา มอบเลยทั้งสองคนเลยนะฮะครอบครัวด้วยมามอบให้กับท่านนะครับ ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอ ถาวรสังขมานครับท่านนายอำเภอโพนพิสัย ที่ให้เกียรติเป็นอย่างสูงกับทางบ้านพรหมมาขอให้มีความสุขความเจริญตลอดไป นะเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครับขอบคุณท่านนายอำเภอเป็นอย่างสูงครับ ครับ ท่าน เอาละครับจากนี้ไปให้ทาง เจ้าสาวหน่อยให้เจ้าสาวว่าขอบคุณแขกผู้มีเกียรติต่อไปเจ้าบ่าวนะจะเฝ้าไปลูกสาวไปบอกเพื่อทุกคนเลยขอบคุณแขกผู้มีเกียรติหรือมีอะไรพูดเลยครับ
ครับนายอำเภอลงมาแล้วนะครับ
นะฮะสิ่งที่เชิญครับว่าอีสานบ้านเขาก็ได้
ค่ะก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาในงานคืนนี้เนาะค่ะ ค่ะมีสิ่งไหนที่ขาดตกบกพร่องไปทาง เฮาก็ขอ กราบขออภัยแขกทุกๆท่าน
อ่ะโอเคครับแค่นี้ครับ
มาณ